ดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นท่านต้องเข้าใจจุดนี้ กว่าที่เราจะเป็นคริสตจักรที่เต็มไปด้วยความรักแบบเดียวกัน มีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันมีความรักแบบเดียวกันท่านรู้ไหมครับเราต้องผ่าน หม้อก๋วยเตี๋ยวหายบ้าง ตะหลิวหาย งิ่งแขวใส่กันเวลาไปรับใส่จังสันจังสิมันต้องผ่านหลุมผ่านบ่อฝ่ายวิญญาณ ได้หลายปี นะครับผ่านสิ่งที่แบบต้อง อดทนคริสตจักรฟิลิปปีก็ไม่ได้ผ่านมาง่ายๆเขาต้องอดทน ในการถูกต่อต้าน นะครับ กว่าเขาจะเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ในความรัก โรมบทที่5ข้อที่8ได้พูดเอาไว้แต่พระเจ้าทรงสำแดงความรักของพระองค์แก่เราคือขณะที่เรายังเป็นคนบาปอยู่นั้นพระคริสต์สิ้นพระชนเพื่อเรา เห็นไหมฮะ พระเยซูได้พูดเลยว่าพระองค์สิ้นพระชนในขณะที่เราบาป เอเมนไหมครับพี่น้องดังนั้นนี่ เวลาที่เราต้อง เข้าใจในจุดนี้กว่าที่คริสตจักรจะเติบโตได้ต้องผ่านการบ่นแหลกผ่านการนะเห็นแก่ตัวบ้างผ่านอะไรบ้างผ่านนินทาผ่านทุกอย่าง แล้วจะกลายเป็นความรัก แต่สิ่งหนึ่งถ้าไม่มีพระวิญญาณบริสุทธิ์นะ แตกสลายเหมือนสู่คนแล้ว นะ ไม่ใช่แตกสลายนะไฟอันนี้นะคือหัวใจแตกสลายหมดแล้ว สิ่งที่เกิดขึ้น เราก็เป็นเหมือนก้อนหินที่มีเล่ห์เหลี่ยม แต่ละคนนี่คมกริบเลยเหลี่ยมเพิ่น คมกริบเลยเหลี่ยมนะ แล้วก็ไป ขัดหินก้อนอื่น หินก้อนอื่นก็แตกผู้บางคนคมหลายกับ บาดผู้นั้นบาดผู้นี้ ท่านรู้ไหมพระวิญญาณเปรียบเสมือน แม่น้ำ ที่ไหลผ่าน ถ้าท่านเป็นหินที่ลงไปอยู่แช่อยู่ในน้ำแห่งพระวิญญาณ น้ำแห่งพระวิญญาณนั้นไหลผ่านถึงแม้ว่า คมของท่านมันจะคมขนาดไหนมันกระทบกันหินกระทบกันท่านกระทบกันบ้างแต่มีพระวิญญาณเป็นศูนย์กลางมีความไม่เข้าใจกันบ้างสิ่งเหล่านั้นก้อนหินเหล่านั้น จะค่อยๆกลมมันจะไม่แตกสลายมันจะค่อยๆหลุดออกไปค่อยๆหลุดออกไปจนในที่สุด ดาวิดก็ใช้หินนั่นแหละไปยิงยักษ์โกลิแอทได้ ท่านจะเป็นก้อนหินที่ถูกพระเยซูจับไปใช้การได้ นะ หินเหลี่ยมเขาก็ไม่ค่อยไปใช้เท่าไหร่มันบาดมือถ้าหินกลมๆเห็นนกพิราบอยู่เยอะๆนี่ นะ ผมใช้หินเหลี่ยมทีไรยิงข้างซ้ายไปข้างขวา ข้างขวาไปข้างซ้ายอยู่นั่นแหละมันบ่ตรงยักษ์ พอพักก็เลยไปเดี๋ยวผมปั้นก้อนหินก่อน พอพักจะยิงนก เขาก็ต้องปั้นก้อนหินให้กลมๆพอมาปั้นกลมๆแล้วโอ้โหยิงถูกดีมากเลยพี่น้องนะ ถูกนกแล้วก็ไป นะ เขาก็ไปลาบต่อบัด <laughs> ขอบคุณพระเจ้านะพี่น้อง นี่คือเราจะเป็นถ้าเรามีพระวิญญาณของพระเจ้า เราจะไม่ทำลายกันเลยกัน เราจะไม่ได้เป็นก้อนหินที่แตกสลายที่แบบว่าแตกและใช้การไม่ได้แต่เราเหลี่ยมเรามันจะหายไป อาเมนไหมครับพี่น้อง พูดพร้อมกันหน่อยเหลี่ยมของข้าพเจ้า จะหายไป ด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ นี่แหละพี่น้องคริสตจักรนั้นต้องผ่านวันเวลา หลายปีหลายปีถ้าคริสตจักรมีพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่ในชีวิตท่านจะเติบโต ท่านจะมีสันติสุขบางครั้งอาจจะมาแล้วโอ้ยคือขั้นแขวผู้นี้เด้ ปีนี้ขึ้นยางขั้นแขวเถอะ แต่ต่อไปเขาจะเดินสวยขึ้น เอเมนไหมครับพี่น้อง เป็นแบบนั้นนะครับ เรามาดูประการที่3นะ แบบอย่างของคริสตจักรฟิลิปปีที่เราจะต้อง เป็นคริสตจักรที่เป็นหนึ่งเดียวกันในความเชื่อในนิมิตของพระเจ้า เราต้องเชื่อในนิมิตของพระเจ้าแบบเดียวกัน เอเมนไหมครับพี่น้องที่ผมแบ่งปันเรื่องถ้วยกาแฟนั่นแหละ นะพี่น้อง เราต้องมีนิมิตเดียวกัน เอเมนไหมครับต้องมีนิมิตเดียวกันวันนี้คริสตจักรนะครับที่เราอยู่นั้นคือคริสตจักรสันติสุขนี้คือเรามีนิมิตที่จะเคลื่อนไปด้วยไฟแห่งพระวิญญาณของพระเจ้า นะครับเราเชื่อในเรื่องไฟของพระเจ้า นะครับและเราเน้นในเรื่องของประกาศด้วยชีวิต เราประกาศด้วยชีวิตของเรานะครับด้วยการดำเนินชีวิตกับพระเจ้า นะครับ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นและเรานะครับ เน้นด้วยให้ไฟพระวิญญาณเปลี่ยนชีวิตของเรา วางรากฐานคริสตจักรด้วยความรักของพระเจ้า เอเมนไหมครับพี่น้องและการประกาศของเราคือประกาศด้วยชีวิต เอเมนไหมครับพี่น้อง ด้วยชีวิตที่มีคุณภาพ ต่อไปเราจะมีคุณภาพ นะ ตอนนี้ เรามาดูนะครับ ในหนังสือมัทธิวบทที่28ข้อที่19ถึง20ได้พูดเอาไว้ นะครับว่าพระเยซูเสด็จมาใกล้แล้ว ตรัสกับเขาว่าด้วยฤทธานุภาพทั้งสิ้นในสวรรค์ก็ดีแผ่นดินโลก ก็ดีทรงมอบไว้แก่เราแล้วเหตุฉะนั้นท่านทั้งหลายจงออกไปสั่งสอนชนทุกชาติให้เป็นนะให้รับบัพติศมาในพระนามแห่งพระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์สอนเขาให้รักษาสิ่งสารพัดซึ่งเราได้สั่งพวกท่านไว้ดูเถิดเราจะอยู่กับท่านทั้งหลายเสมอไป จนกว่าจะสิ้นโลกอาเมน พระเยซูบอกว่าจงออกไปสั่งสอนชนทุกชาติให้รับบัพติศมาในพระนามแห่ง พระบิดา พระบุตรพระวิญญาณบริสุทธิ์สอนเขาให้ถือรักษาสิ่งสารพัด พี่น้องก่อนที่เราจะออกไปเป็นผู้สอน เป็นผู้สั่งและสอน เราถือสิ่งสารพัดได้หรือยัง นะ <laughs> ก่อนที่เราจะเป็นคนเป็นผู้สอนนี่เราต้องมาดูตัวเราว่า เฮ้ย เราถือสิ่งสารพัดที่พระเยซูบอกเราได้หรือยัง ให้เราเป็นคนดีให้เรามีความรักให้เรายึดมั่นนะในพระเจ้า เราทำได้หรือยังก่อนที่เราจะเป็นผู้สอน นะมีหลายคนบอกว่าก็สอนไปก่อนเดี๋ยวมันก็สิเป็นไปเอง นะ ผมเคยถูกสอนแบบนั้นนะ แต่เวลาที่เราไปพูดนะเวลาที่เราไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะ มันมาสิกล้าสอนระบาดนี่ เอเมนพี่น้องนะ เราจะอ่านพระคัมภีร์ให้พี่น้องอ่านพระคัมภีร์วันละหนึ่งบท ไปสอนลูกแกะ เจ้าของมือละตอนกับพ่อท่านได้อยู่ ผมเคยเป็น สารภาพบาปท่านที่สมัยตะกี้ นะเป็นพี่เลี้ยงไม่นี่บางครั้งต้องอ่านพระคัมภีร์นะวันละหนึ่งบทนะเป็นว่าเริ่มตั้งแต่ลูกาก่อน นะทุกเช้า บรรลุแกสิไปขอแบบว่าไอ้ข่อยนอนอันมื้อนี้ข่อยมานอนโบสถ์น้ำเจ้าเนี่ย บ่กล้าให้ลูกแกนอนน้ำเพราะว่าเจ้าของตื่นสวย ญาติเดี๋ยวพาลูกแกเฝ้าเดียว ตอนเป็นผู้เชื่อใหม่แรกๆอันนี้เรื่องจริง นะ แต่ย่ามไปใส่เวลากับเขา ต้องเป็นแบบนี้นะแบบนี้นะแบบนี้บทที่หนึ่งบทที่สองโอเคไหมเปลี่ยนใจกลับใจกลับใจกลับใจ บัดเจ้าของบ่ได้กลับใจอยู่นะ พอผมมารู้จักไฟพระวิญญาณสิ่งเหล่านั้นมันฟ้องภาพเหล่านั้นฟ้องผมหมด ผมรับไฟกับท่านอาจารย์หมอถือว่างมือภาพเหล่านั้นสิ่งที่เจ้าของเฮ็ดบ่ดีมากขึ้นหมดทุกอย่าง ผมเลยเข้าใจว่าวันสุดท้ายที่เราจะไปเจอวันพิพากษา ภาพนั้นจะไล่มาเป็นตับเลยเหมือนที่เราเห็นนี่แหละ โอ้โหสิ่งเจ้าของที่บ่ดีที่แบบโอ้บึ๊บบับบึ๊บบับบึ๊บบับขึ้นมาหมดเลย พี่น้องวันนี้ก่อนที่เราผมจึง รู้สึกว่าถูกสัมผัสในวิญญาณ นะครับผมเชื่อว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์สัมผัสในหัวใจของผมคือว่าก่อนที่เราจะเป็นครูก่อนที่เราจะสอนคนอื่นได้ก่อนที่เราจะแบ่งปันให้กับคนมากมายในโลกนี้เนี่ยได้รู้จัก เราต้องเริ่มต้นจากตัวเราที่จะเห็นบอกว่าพระเยซูเป็นความรัก บางคนไปประกาศพระเยซูเป็นความรักนะมาหาพระเยซูแล้วน้องจะมีความรักมากขึ้น บัดจะของเลยงิ่งเขียวใส่กันอยู่ นะพระเยซูเป็นความรักมาเลยโบสถ์ดีดีเห็นไหม มาหอดโบสถ์ยิงเขียวใส่กันเดือกตาใส่กัน เฮ้ย ผู้เชื่อใหม่ก็เลยโอ้ยหนูกลัวจังเลยค่ะมัน คอยย่านแล้วไอ้คอยย่านแล้ว นะอันมุเจ้ารอดซะคอยจี ไปหาทางรอดทางใบดอก บางคนก็ไปประกาศอย่างเดียว นะบอกอย่างมารถมาโบสถ์อาหารแซ่บแซ่บ แซ่บแห้งมารถพี่น้องก็ดีดี นี่หมดมีแต่ผู้เป็นตาหักผู้รวยอยู่นะดีแห้ง นะ พาเขามาโบสถ์เขานั่งตาเหลือมมาอยู่เขามา ไปพ่อพระเยซูไปพ่อพระเยซูอยู่โบสถ์นะ เขามาตาเหลือมแม่อยู่เขาเหลียวเบิ่งใช่พระเยซูคือนั่นออกมาแท้คือ นั่นปรากฏตัวเนี่ยคือเห็นตาคนอยู่เลย พระเยซูในอาหารก็คือมีแต่นะฮะ ไอ้ต้มวิญญาณไก่คือบอก เนื้อมันเสียไปใส่เบิร์ด คือมีแต่กระดูก บาดีไปถามเขา น้องเจอพระเยซูไหมวันนี้พบพระเจ้าไหมเพื่อนว่า เขาก็ตาเหลื่อมมาอยู่พระเยซูเป็นคือพอเห็น คือมีแต่คนร้องเพลงอยู่ทั้งเวที นะร้องกับเป็นตกขี้ยังไงบู๊นะ กลองกับกีตาร์กับพวกเขากันเครื่องเสียงปรับบักยางแห้ง สมัยก่อนเป็นแบบนั้นจริงๆนะนักร้องผู้โหยหวนจริงๆนะ เอาแตวิญญาณอย่างเดียวบ่เอาขี้ โอ้โห โหยหวนอย่างมากมาย แบบนี้เหรอจะพาคนเขามารับเชื่อเขาก็จักแล้วพระเยซูอยู่ไหน เข้าใจใช่ไหมฮะ ดังนั้น ผมอยู่ในสภาพแบบนี้ที่ผมพูดเนี่ยคือผมกำลังพูดให้ตัวเองนะฮะว่าผมเป็นประเภทนั้นแหละ นะผมถูกสอนมาแบบนั้นแล้วผมก็เป็นแบบนั้นผมก็อยากอายอยากของอยู่ และทุกวันนี้คนเหล่านั้นที่ผมประกาศบกกล้าเขามาโบสถ์จักคนเลย เห็นหน้าผมกะลี่พร้อม ย่านพร้อม นะ ย่านถ้าผมพามาโบสถ์ พอเขามาเขาก็ตั้งใจดีเขามาเดี๋ยวบึงพระเยซูอย่างหักไม่มีเลย ดังนั้นคือตอนที่ผมเป็นผู้เชื่อใหม่แต่ตอนนี้เข้าใจลึกซึ้งแล้วว่า เราต้องให้เจอ พระคัมภีร์บอกว่าไงบอกว่าถ้าอยากให้เขาเจอพระเยซูนี่คือเราต้องรักกันและกัน ถ้าพวกเจ้ารักกันและกันนี่เขาก็จะเห็นเฮาเห็นพระเยซู ดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นเราต้องเป็นหนึ่งเดียวกัน ก่อนคริสตจักรต้องเป็นหนึ่งเดียวกัน นะครับ เป็นหนึ่งเดียวกันก่อนในนิมิตเดียวกันมีความเชื่อแบบเดียวกันก่อนที่เราจะไปประกาศพาคนมานะครับนิมิตที่พระเจ้าทรงให้แน่นอนแหละเราจะพาคนนะครับไปสู่นะครับอาณาจักรสวรรค์ ไปสู่แผ่นดินสวรรค์ เอเมนไหมฮะดังนั้นก่อนจะพาคนอื่นไปนี่เราต้องได้เข้าสวรรค์ก่อน ผู้บางคนที่เขาเต้านิ้วก้อย คืนหนึ่ง วันอาทิตย์น่ะได้ไปสวรรค์สู่คน พอวันจันทร์นั่น ขาข้างหนึ่งเริ่มนิ้วก้อยเริ่มไปยุนรกเล็กน้อยแล้ว วันอังคารไป ขาข้างหนึ่ง วันพุธแขนอันหนึ่ง พฤหัส ไปเกือบเบิดโต วันศุกร์เหลือขาข้างหนึ่ง วันเสาร์ตะบาแตกตกนรกแล้วเรียบร้อย มากลับใจไหมวันอาทิตย์ เป็นแบบนั้น นะ ตกนรกตั้งแต่วันเสาร์แล้ว ไม่ใช่ตกนรกไปอยู่นรกแล้วจิตใจ ไปอยู่นรก แต่วันอาทิตย์ค่อยได้ขึ้นสวรรค์โอ้ยจิตวิญญาณมาไกลพระเยซูแล้ว นักร้องกับบิวยุวสันกอสิพ่อพระเจ้าแต่ละคน นมัสการหนาตึงเครียด เพลงที่8ผลจะพ่อพระเยซู ขาขางดึงจะเข้ามาเหมือนอาเมน ถึงไหนเราไปรอขึ้นในบาฮอด อาณาจักรสวรรค์ด้วยบัด สิ่งที่เกิดขึ้นคือว่า ก่อนที่เราจะนำคนไปสู่แผ่นดินสวรรค์น่ะ เราต้องเข้าสวรรค์ให้มันได้หมดทั้งตัวและหัวใจด้วย เอเมนบ่พี่น้อง ต้องเข้าหมดผู้บางคนเข้านะอาณาจักรสวรรค์ได้หมด มีอวัยวะเดียวที่อยู่นรกอยู่คือปาก ไปสวรรค์ก็จะแบบว่า ต้องให้ครบ32ประการอย่าลืมปากไปนรกนะพี่น้องเอ้ย โอ้คือสะดุ้งเนาะบัดแต่ละคนบัดอ๋อ อันนี้เอาไป เราจะต้องให้เข้าสวรรค์ด้วยนะเอาพระคัมภีร์พูดจริงๆนะผมไม่ได้พูดเล่นนะ พระคัมภีร์นะบอกว่าผู้บางคนนี่เข่าบ่มีตา เพราะว่าควักตาทิ้ง ก็เลยได้เข้าสวรรค์แบบคนตาบอด เอาพระคัมภีร์พูดไงไม่ใช่ผม ผู้บางคนแขน เมื่อใส่เฮ็ดผิดก็เลยได้ตัดทิม เข้าสวรรค์แบบคนแขนด้วน นะ แต่พระคัมภีร์ไม่ได้พูดบอกว่านะลืมปากเอาไว้ ผมแต่งเติมเข้าไปอีก เปรียบเทียบไปฟัง ดังนั้นพี่น้องสิ่งที่เกิดขึ้นเราจะต้องเข้าสวรรค์ด้วยครบ32ประการวันนี้ คือเป็นซีเรียสนะบัดแต่ละคนบัด ดังนั้น นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราการที่คริสตจักรนั้นจะเป็น หนึ่งเดียวกันในพระเยซูเราจะต้องนะเป็นคริสตจักรตัวอย่างแบบฟิลิปปีนะครับคริสตจักรฟิลิปปีคริสตจักรฟิลิปปีนั้นเขาก็นะครับร่วมแรงร่วมใจนะครับรักพระเจ้าเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันรักพระเจ้ารักผู้นำนะครับคือเปาโล นะครับติดคุกอะไรต่างๆเขาก็ช่วยเหลือนะครับส่งเงินส่งทองมาให้นะครับ เป็นแบบนั้นดูแล นะครับจนเปาโลได้บอกว่าโอ้นี่คือคริสตจักรแห่ง การที่เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ดังนั้นจะเกิดผลอย่างมากมายนะครับ เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันเรื่องอะไรบ้างเป็นหนึ่งเดียวกันในเรื่องอย่างที่หนึ่งความจริงในพระเจ้า เราต้องเชื่อในความจริงนะเชื่อว่าพระเยซูเป็นทางแห่งความจริงพระวิญญาณนะครับเป็นจริงพระบิดาเป็นจริงอย่างที่สอง เป็นหนึ่งเดียวกันในความรักของพระเจ้า นะครับเราต้องมีความรักฝึกฝนนะครับรักพระเจ้าของเรามีความรักเดียวกันนะครับรักพระเจ้าอาเมนไหมครับพี่น้อง เราต้องมีพระเจ้าเป็นพระเจ้าของเราไม่ใช่มีกระเพาะเป็นพระเจ้าของเรา สะดุ้งหมดเลยคนที่กินก๋วยเตี๋ยวอยู่นะ ก๋วยเตี๋ยวว่าเป็นอดีตดอกพี่น้องเอ้ยกินได้กินได้ นะเดี๋ยวเสร็จนี้ผมก็จะเหมือนกันนั่นแหละ อย่างที่สามนะก็คือว่า เป็นหนึ่งเดียวกันในความเชื่อนิมิตที่พระเจ้าให้กับคริสตจักรเราอาเมนไหมครับพี่น้องเป็นแบบนั้นนี่จึงจะทำให้เราเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันอาจจะผิดพลาดอาจจะอะไรต่างๆแต่จะเป็นกระบวนการที่พระเจ้าทรงสร้างคริสตจักรให้แข็งแกร่ง อาเมนไหมครับพี่น้อง พูดพร้อมกันข้าพเจ้า จะแข็งแกร่ง ในพระคริสต์ จะร่วมแรงร่วมใจ เคียงบ่าเคียงไหล ปฏิบัติรับใช้พระเจ้า ร่วมกันกับคริสตจักร ห่วยคือว่าควาย <laughs> ร่วมกันกับคริสตจักร ใครเดีย ของพระเยซู ตามที่พระเยซู ได้เลือกข้าพเจ้า ในนามพระเยซู อาเมน โอ้ดีมากจบแล้วนะครับ
พี่น้องครับในเวลานี้ ให้เราได้มีโอกาสได้สำหรับ พี่น้องที่อยากที่จะรับเชื่อในพระเจ้าแล้วก็อยากมีชีวิตที่ดีขึ้น นะครับอยากที่จะมีโอกาสได้ให้พระเจ้าเข้ามาพาท่านไปสู่ในชีวิตที่ดีขึ้นแล้วก็ไปสวรรค์ วันนี้ให้ท่านได้พูดตามผมนะครับ พระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่นะครับแล้วก็พระเจ้าช่วยท่านได้ทุกเรื่องคนที่ถูกผีมารซาตาน รังควาน นะครับหรือโดนคำแช่งสาปหรือเป็นโรคภัยไข้เจ็บ ในชีวิตต่างๆวันนี้พระเยซูช่วยตัด เวรกรรมบ่วงกรรมต่างๆจากชีวิตท่านได้ นะครับให้ท่านเปิดใจต้อนรับพระเยซู ท่านพูดตามผมนะครับ วันนี้ผมจะพาท่านได้รู้จักพระเยซู ข้าแต่พระบิดาเจ้า ในนามพระเยซู ข้าพเจ้า ขอเปิดใจ ต้อนรับพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า ตัดเวรกรรม บ่วงกรรมต่างๆอดีต ที่เคยมีส่วนร่วม กับไสยศาสตร์ เวทมนต์คาถา ในวันนี้ ขอพระโลหิตของพระเยซู ชำระลูก บาปกรรมเวร ต่างๆให้บริสุทธิ์ ด้วยฤทธิ์พระโลหิต จากการตายที่ไม้กางเขน ขององค์พระเยซู โลหิตของพระเยซู ชำระลูก พ้นบ่วงกรรม โรคภัยไข้เจ็บ และการรังควานของผีมารซาตาน วันนี้ ลูกขอต้อนรับ องค์พระเยซูคริสต์ เป็นพระเจ้าในชีวิตของลูก ขอพระองค์ นำพาลูก ที่จะเดินในเส้นทางที่ถูกต้อง ขอพระองค์ โปรดเมตตา ในชีวิตของลูกและครอบครัวของลูก ลูกจะขอติดตามพระเยซู และศึกษาเรียนรู้ เรื่องของพระเยซู และ นับถือพระเยซู ให้พระเยซูเป็นพระเจ้าของลูก ตั้งแต่วันนี้ เป็นต้นไป ข้าพเจ้าจึงอธิษฐาน ต้อนรับพระเยซู เป็นพระเจ้าในชีวิต จึงอธิษฐาน ในนามพระเยซู อาเมน ครับพี่น้องในวันนี้ ท่านต้อนรับพระเยซูเข้ามาเป็นพระเจ้าในชีวิตแล้ว และให้ท่านอธิษฐานกับพระเจ้าและก็หาคริสตจักร ที่อยู่ใกล้บ้านท่านได้เข้านะครับและเรียนรู้เรื่องของพระเยซู แล้วชีวิตของท่านจะเป็นชีวิตที่ เปลี่ยนใหม่ นะครับถ้ามีโอกาส นะครับได้เจอกันนะครับท่าน ได้รู้จักพระเยซูถ้าได้มีโอกาสได้เจอกันนะครับเราก็ทักทายกันนะครับผมก็จะดีใจเป็นอย่างมากที่ท่านได้ต้อนรับพระเยซูนะครับและเป็นคริสตชน นะครับ เป็นชาวสวรรค์แล้วขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องนะครับ อาเมนครับผม
เชื่อฟัง ให้เจ้าละทุกสิ่งที่มี ลองติดตามและเชื่อวางใจเราจะให้เจ้า รอดพ้นทางไปสวรรค์